พอเล่ามาถึงจุดนี้ก็น่าจะพอเดาออกแล้วเนาะว่าเครื่องยนต์ของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนั้นก็คือเครื่องยนต์แบบเดียวกันกับของ PCX และก็ เอ ดี วี นั่นแหละแต่ระบบช่วงล่างของ PCX กับ เอ ดี วี นั้นเขาก็จะทำได้ดีกว่าถ้าเกิดถามต่อเนาะระหว่างเบรก เอ บี เอส กับ Combine เบรกใช้แบบไหนดี ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้รถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้สะดวกเดินทางไกลก็ได้เช่นกัน ผมแนะนำคันนี้เลย Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งออปชั่นของเขาเมื่อเทียบกับราคาค่าตัวแล้วเนี่ยผมว่าคุ้มมากๆเลยแหละ ซึ่งเหตุผลของการที่เหมาะที่จะใช้รถคันนี้คืออะไรเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามก็คือในเพจ Facebook นะครับ Jast Sreepomsa คลิปวิดีโอแต่งซ่อมรถท่องเที่ยวในคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพจากที่พูดไปในต้นคลิปเนาะคือมันมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ถามเข้ามาว่าพี่ครับช่วยแนะนำทีผมอยากได้รถ automatic ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เดินทางไกลก็ได้แบบไม่เมื่อยมากแต่ว่ามีราคาค่าตัวที่ไม่สูงมากเช่นกันและขอเป็นของยี่ห้อ Honda นะจากคำถามที่ไล่มาทั้งหมดเนี่ยจริงๆก็มีรถหลายรุ่นที่อยากจะแนะนำเหมือนกันนะครับ อย่างตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะก็แนะนำเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้เดินทางไกลก็ได้หรือแม้แต่ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เช่นกันนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้เดินทางไกลก็เหมาะนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของราคาใช่ไหมว่าไม่อยากได้ราคาสูงก็แนะนำคันนี้นะครับก็คือ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งตัว Click เนี่ยเขาจะมีสองรุ่นนะครับก็คือตัวรุ่น Combine Brake และรุ่นเบรก เอ บี เอส รุ่น Combine Brake ก็จะอยู่ข้างหลังคันนี้นะฮะจะเป็นสีเดียวกันกับของรุ่น เอ บี เอส เลยซึ่งรุ่น Combine Brake เนี่ยก็จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่ผมว่ามันโอเคมากๆเลยนะและอีกคันหนึ่งนะครับก็คือ Click หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่น เอ บี เอส ซึ่งคันนี้ก็จะมีราคาค่าตัวที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าตัวรถของเขาจะได้ระบบเบรก เอ บี เอส ที่เพิ่มเข้ามาซึ่งระบบ เอ บี เอส นั้นจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันกับของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เลย Feeling ในการขับขี่มีลักษณะคล้ายกันนะครับแต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพราะว่าระบบช่วงล่างของ Click กับ PCX นั้นก็ต่างกันอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาไล่รายละเอียดของตัวรถกันดีกว่าเนาะเราค่อยไปสรุปว่าเหตุผลที่เหมาะจะใช้คลิกหนึ่งร้อยหกสิบนั้นจะมีอะไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆนะครับอย่างแรกก็คือตัวดีไซน์หน้าตาไฟหน้านะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟหรี่ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยนะหรือว่าแบบ Full แอล อี ดี ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าคู่แล้วก็จะมีสีดำๆตรงนี้คล้ายๆกับตัวกรอบแว่นตาไฟหรี่ซ้ายขวาจะอยู่ข้างบนตรงนี้ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็อยู่ข้างบนตรงนี้เช่นเดียวกันในรุ่นสีขาวชิ้น fairing ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีขาวตัวแก้มเป็นสีขาวบังโคลนด้านหน้าเป็นสีขาวบังลมด้านข้างซ้ายขวาจุดนี้จะเป็นสีดำเป็นสีเดียวกันกับชิ้นพลาสติกนะครับข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวสำหรับรุ่นสีขาวและความสูงของตัวพื้นหรือว่า ground clearance เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสี่เซนติเมตรส่วนต่อมาที่ผมชอบมากของ Honda Click ก็คือพื้นพักเท้าที่มันเป็นแบบพื้นเรียบไม่มีโครงเหล็กคั่นกลางซึ่งมันก็ดีตรงที่ว่ามันขึ้นลงง่ายอย่างผมเป็นผู้ชายผมยังชอบเลยเพราะว่ามัน ก้าวขาขึ้นลงได้เลย และถ้าเกิดที่บ้านเพื่อนๆมีภรรยามีน้องสาวก็สามารถขี่ได้อย่างสะดวก หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้งานในการบรรทุกในชีวิตประจำวัน จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะสามารถเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกได้ ซึ่งใน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ หรือว่า เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยเขาก็จะเป็นที่ไว้ของถังน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหม แต่ในคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ เขาจะเอาถังไปไว้ที่ใต้เบาะ เราก็จะได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มเข้ามา แต่ว่าในคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยทั้งตัวรุ่น Combi Brake และรุ่น เอ บี เอส ก็จะได้กุญแจ Smart Key นะ ซึ่ง ตัวกุญแจเขาก็จะเป็นแบบนี้ แค่เราถือกุญแจมาใกล้ๆ ก็สามารถเปิดล็อกรถ เปิดการทำงานของตัวรถ แล้วก็เปิดใต้เบาะรถได้เลย ซึ่งถึงเราจะต้องเปิดใต้เบาะรถทุกครั้งที่เติมน้ำมันหรือหยิบของ แต่ว่า เรามีกุญแจ smart key มันก็สะดวกขึ้นนะฮะ ส่วน จุดที่ได้เปรียบ PCX ก็คือเก๊ะใส่ของทางด้านขวานะครับ ที่เขาจะเป็นแบบเปิดโล่งก็จริง แต่ว่ามีความลึกอยู่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับโทรศัพท์มือถือของผมนะฮะ นี่มันก็จะลึกประมาณนี้เลยล่ะ และเก๊ะที่อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบปิดนะครับ แต่ว่าไม่สามารถล็อกได้นะ ถ้าเกิดจะใส่ของมีค่าก็ต้องเอาออกทุกครั้งด้วย และข้างในของเก๊ะ ก็จะมีที่ชาร์จไฟที่เป็นแบบหัวเสียบ ยู เอส บี ธรรมดา ส่วนขนาดของตัวเก๊ะเนี่ยเหมือนจะเล็กใช่ไหม แต่ถ้าเปรียบเทียบกับโทรศัพท์มือถือของผมก็สามารถเสียบลงไปได้ อู้ลงไปลึกด้วยนะฮะ เห็นไหม ส่วนเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตัวเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นแบบ Full Digital ก็จะบอกสถานะของตัวรถได้ครบทุกอย่างเลยทั้งในเรื่องของความเร็ว ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B เวลา แล้วก็ไฟบอกสถานะต่างๆ อย่าง Idling Stop ไฟเตือนกุญแจรีโมท และ เอ บี เอส สำหรับรุ่น เอ บี เอส และมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบในคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ คือเขาจะมีแถบแสดงสถานะอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นแบบแถบบอกตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง แปดสิบ คือมันก็จะเป็นขีดบอกว่าถ้าเกิดเราขี่ประหยัดมันก็จะวิ่งไปตามตัวเลขที่โชว์อยู่ในหน้าปัดเรือนไมล์ก็คือเป็นแบบเรียลไทม์เลย จะเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นให้กับคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ประกับทางด้านซ้ายก็มีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ประกับทางด้านฝั่งขวาก็จะมีสตาร์ทมือแล้วก็ปุ่ม idling stop ซึ่ง idling stop ของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยทำงานได้ smooth มากๆ เพราะว่าชุดสตาร์ทของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ จะเป็นชุดเดียวกันกับชุด generator คือถ้าเราเปิด on เนี่ยเวลาเราขับรถไปติดไฟแดงประมาณ ห้า วินาทีตัวเครื่องยนต์จะดับใช่ไหมและแค่เราบิดคันเร่งเครื่องก็จะสตาร์ทแบบนุ่มนวลเลยนะ แล้วรถก็จะทะยานออกไป แต่ว่าในคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยจะมีแค่สตาร์ทมือเท่านั้น ไม่มีสตาร์ทเท้าเหมือนกันกับคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคลิก เอ บี เอส เนี่ยเขาจะได้ดิสเบรกหลัง เพราะฉะนั้นเบรกหลังของเขาก็จะเป็นแบบปั๊มเบรกซึ่งชุดปั๊มเบรกในคันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับสำหรับฝาปิดตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวปั๊มก็จะเป็นปั๊มนิชชิน แยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ แต่ว่าชุดซ่อมข้างในก็จะเป็นชุดเดียวกันนะ ยกเว้นตัวเรือนเบรกกับตัวก้านเบรกก็จะเป็นคนละข้างซ้ายขวากันเนาะ ส่วนก้านเบรกก็จะเป็นสีดำและคันนี้ก็จะมีตุ้มปลายแฮนด์ที่เป็นชุดแต่งมาให้ด้วย แล้วก็เมื่อกี้ข้ามไปเนาะก็คือพื้นพักเท้านะฮะที่ คันนี้เขาจะเป็นพื้นยางแต่งนะครับ พื้นจริงเขาจะอยู่ข้างล่างนะฮะ แต่อันนี้ก็คือพื้นยางแต่ง ส่วนต่อมาก็คือตัวความสูงเบาะนะครับ ที่มีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด เซนติเมตร แล้วก็ดีไซน์ของตัวเบาะนั้นจะแตกต่างจาก PCX หนึ่งร้อยหกสิบ กับ เอ ดี วี ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบให้มันมีความกระชับมากกว่า เพราะว่าสำหรับคลิกเขาเน้นใช้งานในเมืองเนาะ เพราะฉะนั้นตัวเบาะเขาก็จะทำไม่ให้มันกว้างมากนะครับ เพื่อให้เราสามารถควบคุมรถพลิกซ้ายพลิกขวาได้สะดวกมากกว่า PCX และ เอ ดี วี ความกว้างของตัวเบาะนั้นก็กว้างอยู่ประมาณเกือบเกือบสองคืบได้นะฮะ ส่วนความยาวก็ยาวถึงสองคืบกันเลย แต่ว่าสำหรับคนซ้อนนั้นอาจจะเล็กกว่า PCX กับ เอ ดี วี อยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือมีความกว้างอยู่ประมาณคืบครึ่งนะครับ แต่ว่าความยาวนั้นก็อยู่ประมาณคืบครึ่ง แล้วก็ในคลิกหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย ชุด fairing ด้านข้างของเขาก็จะเป็นปีกโผล่ซ้ายขวาออกมา แล้วก็ในรุ่นที่เป็น เอ บี เอส เนี่ย ตัวอักษรคลิกก็จะเป็นสีทองนะครับ ส่วนคันนี้เป็นรุ่น Combi Brake ก็จะได้คลิกที่เป็น สีเงิน ถึงจะเป็นล้อสีทอง แต่ว่า Combi Brake จะไม่มี เอ บี เอส ข้างหลังเนาะ หรือแม้แต่สีขาวคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นล้อทองเหมือนกัน แต่ว่าตัวสติกเกอร์คลิกหนึ่งร้อยหกสิบนั้นจะเป็นสีเงิน ต่อมานะครับดีไซน์ไฟท้าย ซึ่งคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนั้นจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ก็คือสีแดงๆตรงนี้จะเป็นทั้งไฟท้ายและไฟเบรก ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะจับแยกออกมาข้างนอก แล้วก็ ดีไซน์ด้านท้ายตรงนี้เขาจะทำคล้ายๆรถสปอร์ตเนาะ ก็คือทำเป็นโครงเหล็กยื่นยาวออกมา แล้วก็เป็นตัวบังโคลนด้านท้าย มีไฟสองป้าย แล้วก็เม็ดทับทิมมาให้ ดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยผมว่ามันดูโฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ตดี ดูสวยงามมากเลยแหละ ส่วนคันนี้ก็จะได้ชุด rack ท้ายที่เป็นชุดแต่งมาให้นะครับ อันนี้เป็นของแต่งเพิ่มนะ ซึ่งชุด rack ท้ายเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือเขาเป็นแบบยึดสามจุด ก็คือยึดซ้ายขวาตรงนี้แล้วก็ยึดข้างหลัง มันจะมีความแข็งแรงในการบรรทุกของเป็นอย่างมาก คันนี้ก็สามารถไปใส่กล่องท้ายเพื่อใช้ในการเดินทางไกลได้แบบสบายๆ ต่อมาก็คือถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่คลิกหนึ่งร้อยหกสิบนั้นจะมีความจุอยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตร ก็เพียงพอต่อการใช้งานระดับ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งถัง เพียงพอต่อการใช้งานทั้งชีวิตประจำวันและเดินทางไกลแน่นอน และต่อมานะครับก็คือชุด U-Box หรือว่ากล่องเก็บของใต้เบาะ เนื่องจากคลิกหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยมันต้องแชร์พื้นที่กับถังน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัว U-Box ของเขาก็เลยจะไม่มีขนาดใหญ่เท่ากับ เอ ดี วี และ PCX แต่ว่าก็มีขนาดใหญ่มากอยู่เหมือนกันนะฮะ มีความกว้างอยู่ประมาณคืบครึ่งได้ แล้วก็ยาวอยู่ประมาณเกือบเกือบสองคืบ เครื่องมือก็มีบล็อกหัวเทียน มีไขควง แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดดูระดับน้ำหล่อเย็นของตัวหม้อน้ำ และตัวใต้เบาะก็จะมีตัวใส่เอกสารของตัวรถมาให้ด้วย ต่อมานะครับ ตัวพักเท้าคนซ้อนก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นแบบอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูป ดีไซน์ก็โฉบเฉี่ยวสวยงามดีนะครับ แล้วก็ท่านั่งคลิกหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยจะมีชุด fairing ด้านข้างที่มันโป่งซ้ายขวาออกมาแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้กว้างมากทำให้คนซ้อนถึงขั้นกับแหกขานะฮะ คือคลิกหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่มีท่านั่งกระชับก็จริง แต่ว่าค่อนข้างจะนั่งได้สบายอยู่เหมือนกัน ส่วนตัวท่อไอเสียก็จะเป็นดีไซน์แบบเดียวกันกับของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เลย เพราะว่าเขาใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเนาะ แล้วก็คันนี้ที่เห็นฝาครอบหม้อน้ำเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาใส่ของแต่งนะฮะ ปกติ ตัวรถของเขาจะเป็น พลาสติกครอบสีดำแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูทางฝั่งด้านซ้ายนะครับกรองอากาศ ก็จะมีสติกเกอร์คำว่า อี เอส พี Plus ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่สุดของทาง Honda ตัวแคร้งเครื่องพวกนี้ก็จะเป็นสีดำเป็นโลหะนะครับไม่มีขาสตาร์ทเนาะส่วนขาตั้งก็จะมีสวิตช์ตัดการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับถ้าเกิดเราลืมเอาขาตั้งขึ้นแบบนี้มันก็จะไม่สามารถสตาร์ทได้ขาตั้งคู่ก็ยกรถได้ง่ายนะครับเพราะว่าตัวรถมีน้ำหนักเพียงหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลกรัม ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของคลิกนะในเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบของ พี ซี เอ็กซ์ แต่ว่าน้ำหนักเบาส่วนต่อมานะครับก็คือระบบช่วงล่างนะฮะสำหรับล้อหน้าของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยขนาดของวงล้อสิบสี่นิ้วเท่ากันกับของ พี ซี เอ็กซ์ และของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ นะแต่ว่าตัวกระทะหน้าล้อของคลิกเนี่ยจะมีความกว้าง สองจุดหนึ่งห้า นิ้วก็คือแคบกว่าแล้วก็ตัวลายล้อแม็กก็จะเป็นคนละอย่างกันส่วนตัวยางก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ขอบสิบสี่ส่วนโช้คอัพด้านหน้าของคลิกเนี่ยเป็นแบบ telescopic เหมือนกันกับ พี ซี เอ็กซ์ และ เอ ดี วี เหมือนกันแต่ว่าขนาดของแกนโช้คของคลิกจะเล็กกว่านะก็คืออยู่ที่ขนาด ยี่สิบหก มิลลิเมตรส่วนระบบเบรกนะครับจานดิสเบรกหน้าจะเป็นไซส์เดียวกันกับของ พี ซี เอ็กซ์ เลยนะก็คือไซส์ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรแต่ว่าจะเล็กกว่า เอ ดี วี นะ เอ ดี วี เป็นไซส์ สองร้อยสี่สิบ แต่ว่ารุ่น Combi เบรกก็เล็กลงไปอีกนะครับก็คือเป็นไซส์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะฮะก็คือเป็นไซส์ที่เล็กสุดของ Honda แล้วนะครับแต่ว่าตัวปั๊มเบรกของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนั้นก็จะแตกต่างจาก พี ซี เอ็กซ์ และ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ เช่นกันก็คือเป็นแบบหนึ่งลูกสูบแต่ว่าเป็นตัวโตนะส่วนใน พี ซี เอ็กซ์ และ เอ ดี วี ก็จะเป็นแบบสองลูกสูบแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมชอบมากของคลิกคือด้านหลังตรงนี้นะเขาก็จะทำเป็นแบบเรียบนะฮะทำให้เราสามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายรวมถึงตรงโช้คตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการ์ดกันฝุ่นเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานของตัวซีลโช้คด้วยส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังนะครับจุดนี้แตกต่างจาก พี ซี เอ็กซ์ และ เอ ดี วี แล้วเพราะว่าคลิกเนี่ยเขาจะใช้แบบโช้คอัพเดี่ยวโดยใช้เครื่องยนต์เป็น Unique Swing ก็จริงแต่ว่าจุดรับแรงของคลิกเนี่ยเขามีแค่ข้างเดียวนะครับก็คือฝั่งด้านซ้ายซึ่งต้องยอมรับว่าระบบการสะเทือนด้านหลังของคลิกแบบนี้มันจะเสียเปรียบ พี ซี เอ็กซ์ ที่ความเร็วสูงนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ขี่เร็วมากมายอะไรเท่าไหร่คลิกหนึ่งร้อยหกสิบที่ใช้โช้คอัพด้านซ้ายข้างเดียวเนี่ยผมว่าก็เพียงพอส่วนตัววงล้อเนี่ยจะแตกต่างจาก พี ซี เอ็กซ์ และ เอ ดี วี เพราะว่าของคลิกเนี่ยเขาจะเป็นวงล้อขนาด สิบสี่ นิ้วคือ พี ซี เอ็กซ์ กับ เอ ดี วี จะเป็น สิบสาม นิ้วแล้วก็กระทะหน้าล้อของเขาก็จะมีขนาดความโตที่ สามจุดห้า นิ้วคือมีขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับส่วนตัวยางก็จะเป็นยาง ไอ อาร์ ซี เหมือนกันกับของด้านหน้าแล้วก็ไซส์ยางก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ แล้วก็สำหรับคันนี้รุ่น เอ บี เอส เนี่ยก็จะได้จานดิสเบรกด้านหลังที่เป็นไซส์ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเท่ากันกับของด้านหน้าส่วนตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มนิชชินหนึ่งลูกสูบตัวโตแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น Combi เบรกเนี่ยเบรกด้านหลังฝั่งด้านขวาก็จะเปิดโล่งแบบนี้เลยเพราะว่าตัวเบรกของเขาจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะฮะ ก็จะเป็นดรัมเบรกมือลิงดึงธรรมดาแบบนี้ ส่วนเรื่องสเปคเครื่องยนต์นะครับ คลิก ร้อยหกสิบ นั้นเป็นเครื่องยนต์บล็อกด้วยกันกับของ PCX และของ ADV แต่ว่าเขาก็มีการปรับจูนและก็การปรับเซตในหลาย ๆ จุดแตกต่างกัน แต่ก็แตกต่างกันไม่เยอะนะครับ โดยพื้นฐานของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้า ซีซี ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น สี่ วาล์วเหมือนกัน ระบายความร้อนด้วยน้ำ แล้วก็ลูกสูบมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หกสิบมิลลิเมตรส่วนระยะชักนั้นอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้ามิลลิเมตรก็คือเป็นรถแนวลูกโตชักสั้น ส่วนระบบส่งกำลังนั้นก็จะเป็นแบบสายพาน ซี วี ที ส่วนแรงม้าสูงสุดนั้นอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบ แต่ว่าตัวคลิก ร้อยหกสิบ จะได้เปรียบ PCX แล้วก็ ADV ตรงที่ว่าน้ำหนักของตัวรถของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัม ก็เลยจะทำให้ถ้าเปรียบเทียบกับแรงบิดแรงม้าต่อน้ำหนักเนี่ย คลิกค่อนข้างจะได้เปรียบ ส่วนในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร ถัง ห้าจุดห้า ลิตร ก็สามารถเดินทางได้ราวๆ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ถัง พอเล่ามาถึงจุดนี้ก็น่าจะพอเดาออกแล้วเนาะว่าเครื่องยนต์ของคลิก ร้อยหกสิบ นั้น ก็คือเครื่องยนต์แบบเดียวกันกับของ PCX และก็ ADV นั่นแหละ แต่ระบบช่วงล่างของ PCX กับ ADV นั้นเขาก็จะทำได้ดีกว่า อย่างที่โจทย์ของคอมเมนต์นี้บอกว่าอยากจะได้รถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้ ซึ่ง Honda Click เนี่ยใช้งานในชีวิตประจำวันได้แน่นอนนะครับ น้ำหนักตัวน้อย พื้นพักเท้าเหยียบแบบเรียบ ขึ้นลงรถได้ง่าย มีกุญแจ smart key ใช้งานได้สะดวก ส่วนเรื่องเดินทางไกลออกทริปได้บ้าง แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ของ Honda Series เนี่ย ออกทริปเดินทางไกลได้สบายๆ และยิ่งเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแล้ว ยิ่งไม่ต้องห่วงในเรื่องของความร้อนเลย ส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวไม่สูงมาก ก็มาเข้า Honda Click ร้อยหกสิบ อีกนั่นแหละ เพราะว่าเขาได้เครื่องยนต์แบบเดียวกันกับ PCX และ ADV แต่ว่าราคาถูกกว่า สามหมื่น บาทกันเลยสำหรับรุ่น ABS และถ้าเป็นรุ่น Combi Brake ก็จะยิ่งถูกลงไปอีกนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคำถาม อยากได้รถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ด้วยเดินทางไกลได้ด้วย ค่าตัวไม่สูงมากค่าใช้จ่ายไม่สูงมาก ก็คือ Honda Click ร้อยหกสิบ นี่แหละ ส่วนถ้าเกิดถามต่อเนาะระหว่างเบรก ABS กับ Combi Brake ใช้แบบไหนดี ถ้าเลือกได้นะผมอยากจะแนะนำรุ่น ABS มากกว่า เพราะว่าระบบเบรกของ ABS เนี่ย feeling การเบรกแตกต่างจากรุ่น Combi Brake อยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ต้องยอมรับนะว่า เก้าพัน บาทที่ได้เพิ่มขึ้นมานั้นมันดีกว่าจริงๆนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อกับทางฝ่ายขายของชาญยนต์สว่างแดนดินนะครับ ตอนนี้ก็มีรถให้พร้อมรับเลยทั้งรุ่น ABS แต่ว่าคันนี้เป็นตัวแต่งนะ ก็ต้องบวกราคาของค่าชุดแต่งด้วย และในรุ่น Combi Brake ก็มีสีดำ สีขาว ขาวก็มีขาวล้อทอง ขาวล้อดำ และก็สีน้ำเงินที่จอดอยู่ไกลๆนู่นนะฮะ สำหรับใครที่สนใจก็โทรศัพท์มาติดต่อกับทางฝ่ายขายเขาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ